สวัสดีครับ มืด มืดนะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงฮึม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  เหมือนจะมีมิ้มนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งมิ้มกันเนาะ แค่เบิ่งนะครับ บ่ได้เอา <laughs> เพราะว่าปกติเฮากะกินแหน่บ่กินแหน่ กินแหน่บ่กินแหน่ มันหลายนะครับ เอ๊ะ เหมือนเสียงบ่ได้อยู่ทางนี้ อยู่ทางพุ้น ไสนอ สายไฟจะมีกันนะ โอ้ นี่ไง โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่บ่ โยดโยดนี่เนาะ โอ้ นี่ครับ ฮังมิ้ม เห็นบ่ครับ เยอะนะครับ แถวนี้เยอะมาก โอ้โห ตอนนี้เฮามาตอนกลางคืนเนาะ บรรยากาศตอนกลางคืนนี่ฮังมิ้ม เป็นไงครับ เห็นบ่ เห็นบ่ สวย สวยนะครับ ก็แถวนี้ก็น่าจะมีอีกอยู่ ดูถึงว่าเสียงมันจะเยอะอยู่ ฮังมิ้ม พามาเบิ่งยามกลางคืนเนาะ โอ้โห บินให้ว่อนเลยครับตอนนี้ ข้างบนนะ ข้างล่าง สวย สวยครับ ฮังนี่สวย สวย โอเคครับ